โอเค สวัสดีนะครับ มาพบกับผม I P C P เนาะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาลองยิงนกเก็บมากของตัวนี้เนาะ ก็อยู่ใกล้ๆทุ่งนาเนาะ อยู่ใกล้ๆทุ่งนานี่ก็มีนาไหลเนาะ ก็ขอซอยติดตามช่อง YouTube I P C P เนาะ มื้อนี้เอ่อข้าพเจ้าจะมาลงยิงนกให้พวกเราได้เบิ่งได้สมเนาะ ก็ขอซอยติดตามช่อง YouTube I P C P เด้อ ไอ้นั่นนะ ตัวกว่า手张动了นี่เด้อ ไปซ่อนเนาะ มาตบอยู่ใส่ละ นี่เด้ งามพี่น้อง ขับไหลเนาะ ที่คอสั้น ว้าตัวจะได้ ที่ขอเนาะพี่น้องเนาะ Con con này, con là thư, nhà là thư. Tê cho đã, cho tê học thứ. Nhưng mà cho cho đã này. Khát tiền à. Nó chỉ là khử đĩa này. Sẽ phong tử. Đĩa này. Biểu xài đó. Bông nè. Kia này. Cho xong là cho gì nó nè, cho gì sao bị nó gì à. Tôi mắcของอยู่นี่เด้อtôi mắcของนะ นะมันจะเป็นขนมตัวสูงน้อยป้องตัวเลยnó đi tì như tôi nói tôi nè ta trả và ประมาณสิบเมตร ta trả của mình này nhưng cái tôi cũng là nói ông số nó là nè ông số nó trong đó ông số nó nữa lấy kia nó.
โอเคพี่น้อง แต่สันนี้เด้อ ตะกี้นายตัวไรนอสนะตัวเต่าหมุนเนาะ อ่า ได้ได้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเช้านี้นะ โอเคพี่น้อง เมื่อเช้านี้ได้สันนี้เด้อพี่น้องเด้อ เมื่อเช้านี้นะ ได้สันนี้ ประมาณอ่าห้าตัวนี้เนาะประมาณห้าตัว อันนาเย็นเย็นประมาณสองสามตัวนี้บ่ถือแล้ว บ่ถือแล้วบ่โดนละ บ่ถือบ่โดนละ อ่าเอาสันนี้ละพี่น้องละ ตอนเช้ามื้อนี้ประมาณเวลานี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงนี่แหละ เดี๋ยวนะจบคงจบอยู่นะตัวบนนอนซิ นี่เนี่ย เป็น pcp นี้เลย เก็บเครื่องเก็บของ เมื่อละเอาสันนี้พอละ <coughs> เมื่อหน้าถ้ามีเวลาจึงมา เอ่อยิ้มไม้ให้ พวกเขาได้สมเนาะ หรือว่าพอพอเราได้สมเนาะ ก็ขอสวัสดีตามช่อง YouTube ไอ pcp เด้อพี่น้อง ช่อง YouTube ไอ pcp นี้สะพ่อมาล่า มายินนกให้พ่อได้สมเนาะ แม่นเก็บแสนเลยเก็บแสน เก็บแสน ก็ขอสวัสดีตามช่อง YouTube เด้อ จึงมีใจ เฮ็ดวิดีโอให้พวกเขาได้สมเนาะ ไปตามตัว YouTube ที่ในจบพงจุยนะ อ่าโชก็เตอร์อยู่นี่เนาะสิเราเลยน่าอย่ารู้แต่ไทยนะกงอ่ะ กงอ่ะอย่ารู้แต่ไทย น่าเราแต่ไทยนะ ว่าจะชดจังกูเจอจะไปคอนะ ฉะนั้นก็ขอสวัสดีตามช่อง YouTube ของเราละ อี พี นี้หรือว่า อี พี หกนี้มา <coughs> มาจบสำนี้ละก็ขอสวัสดีตาม อ่า อี พี ต่อไปเนาะ อี พี ต่อไปจะมายินนกให้พอเราได้ชมอีเนาะ